สวัสดีค่ะ nijimama ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำสลัดอกไก่ค่ะ เป็นสลัดที่ทำง่ายนะคะ แล้วก็ใช้เวลาทำไม่นานด้วยนะคะ เครื่องปรุงก็มีแค่ไม่กี่อย่างเองค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าวัตถุดิบที่ใช้ทำสลัดในวันนี้ค่ะมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะใช้ผักกาดแก้วประมาณครึ่งหัวนะคะ อกไก่ลวกนะคะ แครอทค่ะ พอนซึนะคะ แล้วก็น้ำมันงา แล้วก็ผงซุปไก่ค่ะ ก่อนอื่นก็ล้างผักนะคะ ล้างผักกาดแก้วนะคะ ให้สะอาด แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ อกไก่นะคะ เป็นอกไก่ที่แช่แข็งไว้นะคะ ก็ต้องเอามาละลายน้ำก่อนพอดีลืมเอาออกมาวางไว้ในตู้เย็นนะคะ ตอนเมื่อวานตอนดึกนะคะ ลืม ก็เลยต้องเปิดน้ำผ่านให้เขาละลายแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ เราก็มาเริ่มจากฉีกผักนะคะ ใช้มือฉีกได้เลยค่ะ ชิ้นใหญ่เล็กก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ แครอทก็ปอกเปลือกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะสไลด์เป็นเส้นเล็กๆนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะ ตามความชอบเลยนะคะ ใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากับผักนะคะ พักไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ เกลือก็จะไปดึงน้ำออกมาจากผักนะคะ เวลาเราเอาไปปรุงกับเครื่องปรุงนะคะ จะทำให้รสของเครื่องปรุงเนี่ยค่ะ ซึมเข้าเนื้อผักได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ พอครบเวลาเราก็บีบน้ำออกนะคะ น้ำจากผักนะคะค่ะ และนี่ก็คือน้ำที่เราบีบออกมาจากผักนะคะ ค่ะก็เอาอกไก่นะคะ ที่เราละลายไว้นะคะ ใส่ลงไปในกะละมังที่เราจะผสมเครื่องปรุงนะคะ ค่ะเรามาปรุงรสกันค่ะ ปรุงรสด้วยอาจิปงนะคะ วันนี้เลือกใช้แบบที่รสไม่เปรี้ยวมากนะคะ พอนสึจะเป็นซอสที่มีรสเปรี้ยวนะคะ เอาไว้จิ้มพวกชาบูชาบู นะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็น้ำมันงานะคะ ผงซุปไก่ค่ะ ผงซุปไก่ก็จะอารมณ์คล้ายๆเหมือนรสดีบ้านเราอะค่ะ เป็นผงปรุงรสนะคะ ค่ะก็คน ให้เข้ากันนะคะ ให้ผงปรุงรสนะคะ ผงซุปไก่ละลาย แล้วก็ คลุกเคล้ากับผักแล้วก็อกไก่ให้ทั่วนะคะ ลองชิมรสดูนะคะ ค่ะเหลือรสไหนก็ใส่เพิ่มลงไปได้เลยค่ะ ถ้าชอบเปรี้ยวก็อาจจะใส่อาจิพงลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ ปรุงรสได้ตามความชอบเลยค่ะ สุดท้ายนะคะก็โรยด้วยงาขาวคั่วค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ รวดเร็วมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จานนะคะ เสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็เป็นสลัดง่ายๆค่ะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะ คลิปนี้ถ้าชอบนะคะ หรือว่าดูแล้วนะคะ อยากลองทำตามดูบ้างนะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทำอาหารคลิปต่อๆไปของ nijimama นะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ